มันดังเป็นจังหวะ
เดี๋ยวมาลองรถ pcx คันนี้นะครับ นั่งสองคนเขาบอกมันจะมีเสียงดัง แต่ผมสังเกตดูมันก็ยังแน่นอยู่นะ เออ ไม่เป็น
ไม่ออกมันออกมาบางช่วงครับ
อ๋อ มัน มันเป็นตอน มันเป็นแต่ตอน มันเป็นแต่ตอนออกตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นแต่ตอนเราออกตัวใหม่ๆ
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค มันจะดังจิตจิตจิตอิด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 พวกนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ คล้ายๆเสียงหนูร้องนี่นะ
ครับ
โอเค โอเค อ๋อ มันไหม้ไหม้นะครับ มันจะมีรอยไหม้ตรงนี้แดงๆนะครับ อ่า อาจจะลื่นพวกนี้นะ เดี๋ยวเราต้องกัดลายตัวนี้นะครับผม ให้มันเป็นรอยนะครับ เราเช็คชุดข้างให้เลยนะ ว่ามัน เป็นอะไรหรือไม่นะครับ อ่า อันนี้รู้สึกว่าใส่ชามแต่งมาด้วยนะ ชามแต่งสายพานแท้ด้วยนะครับ แต่ว่าชุดคัดหลังเนี่ย รู้สึกว่ารอยจระบีมันออกมานะ นะครับผม นี่นะทำให้มันคัดลื่นได้นะครับ แบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูเม็ดนะครับ โอเค ชามแต่งนะครับผมเป็นชามแต่งนะ โอเค ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แค่ปกติดี น่าจะเป็นแต่ชุดคัดนะครับ ชุดคัดนี่น่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นของแท้หรือเปล่านะ ผมดูแล้วมันน่าจะเป็นของเทียมนะครับผมนี่นะ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นของแท้เหมือนกัน เทียมหรือแท้เนี่ย โอเคช่างมันนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ไขปัญหาที่ไม่ให้ไอ้จระบีมันออกมานะครับ ไอ้จระบีมันออกมานี่มันทำให้นี่นะ มันก็กระเด็นมาโดนตรงนี้นะครับ โดนตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ก็เนี่ยทำให้ผ้าคลัตช์นี่ลื่นเกาะไม่อยู่นะครับ นะ นี่นะครับ ที่อุปกรณ์ที่ได้ก็จะมี ชุดซีลนะครับผม แล้วก็ชุดลูกปืนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าลูกปืนมันแตกหรือไม่ ถ้าไม่แตกผมก็ไม่ได้เปลี่ยนให้นะ ก็จะเปลี่ยนแต่ซีลให้นะครับ นี่ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองหมุนดูก่อนว่ามันจะมีเสียงดังหรือไม่นะ ถ้ามีเสียงดังเราก็เปลี่ยนเลย ถ้าไม่มีเสียงดังเราก็ไม่ต้องเปลี่ยน ก็ไม่ดังนะครับผม โอเคนะครับ ยังไม่ดังนะครับผม ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยน สรุปเราเปลี่ยนแค่ซีลเฉยๆนะ นี่ก็จะใช้บล็อกไฟฟ้านะครับ การถอด โอ้โหโดดน้องเลย นะ นี่ นี่กิ๊บนั่นดีอยู่นะ โอเคยังดีอยู่นี่ยังดีอยู่นะแต่ว่าไหนจระบี จระบีอยู่ในนี้ ลูกยางเยอะเลยนะครับ โอเคนะครับสรุปคือน่าจะเป็นจระบีนี่แหละนะ เดี๋ยวมาดูซีล เนี่ยมาดูซีลกันทีนี้นะครับ ปัญหาหลักๆที่มันดังอิดๆแล้วก็เนี่ยไหม ซีลในนี้อาจจะไม่ดีแล้วนะครับทำให้จระบีลื่นลงมาได้นะเปียกหมดเลยนะลื่นแน่แบบนี้ยังไงก็ลื่นนะครับ เนี่ยลงมาครับพอแกะมาก็จะเจอมันแข็งแบบนี้นะ ตัวเนี้ย ไอซีลมันแข็งโป๊กเลยนะแล้วมัน ไม่กันจระบีแล้วนะจระบีไหลออกมาหมดแล้วนี่นะทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะ เนี่ยนะโอลิงนี่ก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะก็จะมีโอลิงสองอัน สองอันนี้นะก็จะเป็นของ Honda ตัวนี้นะ อ่าไม่รู้แท้ไหมนะครับแบบนี้นะครับนี่นะ อืม แล้วก็ตัวนี้นะครับเขาก็จัดให้เราแบบนี้นะ Honda ตัวนี้เป็นซีลนะครับ สองอันของคลิกของ pcx พวกนี้นะครับเท่ากัน นะครับ นี่ผมก็ทำการ ใส่ซีลเข้าไปใหม่แล้วนะครับผม นะ ใส่ซีลใส่จระบีเข้าไปใหม่แล้วนะ เหลือแต่ประกอบเข้าไปในรถนะครับผม นี่นะครับคือการแก้ปัญหาเสียงออกตัว ดังอีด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 นะครับ คือเสียงหนูร้องนะครับผมก็ประมาณนี้นะก็จะเปลี่ยนซีลแล้วก็จะ ขัดผ้าคลัตช์แล้วก็จะ ขูดกระโหลกคลัตช์นะครับให้มันเป็นรอยนะครับเพื่อที่ ผ้าคลัตช์จะได้เกาะดีขึ้นจะได้ไม่มีเสียงดังอีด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 ตอนออกตัวนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะครับผม